รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ
โยกกันให้มันกับเพลงกันตรึม และการเต้นกะโน๊บติงตอง จังหวัดสุรินทร์ พบกับนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย กับการพลิกบทบาทเป็นผู้จัดละครสุดปัง คุณเอ๊ะอิศริยาสายสนั่น แกะสูตร ปลานิลทรงเครื่องดีต่อสุขภาพ
และวันนี้ปออยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตทค่ะ ที่นี่บรรยากาศสดชื่นสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่บนพื้นที่ถึง สิบสอง ไร่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และเรียนรู้ระบบนิเวศได้เป็นอย่างดี และตรงจุดนี้ก็คือบริเวณทางเข้าไปสู่ทางเดินชมเรือนยอดไม้ หรือสกายวอล์กที่มีความยาวถึง สองร้อย เมตร เรียกว่าเดินชมสวนพร้อมกับฟังเสียงน้ำตกไปด้วย ฟินสุดๆไปเลยค่ะ และตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์ตามไปเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดสุรินทร์สิ่งแรกที่ใครหลายคนนึกถึงคือน้องช้าง แต่จริงๆแล้วจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้มีดีแค่ช้างเท่านั้น แต่ยังมีศิลปวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานใต้ นั่นก็คือกันตรึม ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวไทยเชื้อสายกัมพูชาค่ะจามเรียบสุดสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เปิดมาปุ๊กกี้ทักทายคุณผู้ชมเป็นภาษาเขมรถิ่นไทยเลยค่ะ และเห็นน้องๆตัวเล็กๆตรงนี้ไหมคะ ยิ้มกันน่ารักสดใสมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีความสนุกสนานรออยู่แน่นอนค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เย้ ตามประวัติตั้งแต่สมัยโบราณ กันตรึมใช้สำหรับการขับร้องประกอบการร่ายรำบวงสรวง รำคู่และรำหมู่ ทำนองของเพลงกันตรึมมีมากกว่า หนึ่งร้อย ทำนอง เรื่องราวในแต่ละเพลงจะเล่าถึงเรื่องทั่วไป ตั้งแต่เกี้ยวพาราสี โอโลม ชมธรรมชาติ แข่งขันปฏิภาณ สู่ขวัญ โดยมีดนตรีที่เล่นประกอบจังหวะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมปุ๊กกี้ก็ได้แปลงโฉมเป็นสาวเขมรถิ่นไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งชุดที่ใส่อยู่นี่นะคะ เป็นชุดแบบประยุกต์ด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่พีพี่พีสวัสดีค่ะ อยากให้พี่พีเล่าประวัติความเป็นมาของเพลงกันตรึมให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเพลงกันตรึมนี่คือเป็นเพลงที่ใช้ประกอบในพิธีกรรม ก็คือจะเป็นเพลงที่บรรเลงอย่างงานแต่งก็เป็นเพลงกล่อมหอ
อืม เพลงกันตรึมของชุมชนแห่งนี้ค่ะ มีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ก็คือยังคงเป็นเอกลักษณ์กันตรึมโบราณดั้งเดิมจะใช้เครื่องเล่นนี่คือเป็นแบบโบราณทั้งหมด
อืม ถ้าอย่างนั้นปุ๊กกี้ได้ยินแบบนี้รู้สึกว่าอยากออกลีลาร่ายรำเพลงกันตรึมบ้างแล้วค่ะพี่พี นอกจากเพลงกันตรึมที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาแล้วค่ะคุณผู้ชม มีอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะกะโน๊บติงตองนะคะ
ประวัติความเป็นมาก็คือคุณตาเต็นตระการดี ซึ่งเป็นราษฎรบ้านโพกองนี่แหละค่ะ เดินทางไปทำการค้ากับประเทศกัมพูชานะคะทีนี้ระหว่างทางก็พักกองคาราวานเกวียนก็ไปเจอตั๊กแตนคู่หนึ่ง
ค่ะ อืม
กำลังทำท่าจูจีกันอยู่ ท่านก็เลยลองจำลองเหตุการณ์ของตั๊กแตนตัวนั้นดูค่ะ ก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะคะว่าถิ่นบ้านโพกองของเราเป็นต้นแบบของการแสดงกะโน๊บติงตองจริงๆ
และวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทีมงานบ้านโพกองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เย้
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด กลับมาพบกับเรื่องราวแสนประทับใจของแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วกว่า ยี่สิบสาม ปี มีความสามารถในการแสดงและงานพิธีกร จนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง อีกทั้งเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมาก ล่าสุดถึงขั้นจบการศึกษาระดับปริญญาเอกสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณแม่ผู้เป็นที่รัก เคยได้รับรางวัลลูกกตัญญูจากสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และรางวัลพระราชทานเทพทองบุคคลโทรทัศน์ดีเด่น วันนี้จะมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตในสองบทบาท ทั้งการเป็นอาจารย์ และการเป็นผู้จัดละครคนเก่งที่มีความตั้งใจไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงพร้อมกับการแบ่งปันประสบการณ์ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตอย่างสมดุล ในแบบฉบับหญิงเก่งยุคนี้กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่น ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ด็อกเตอร์เอ๊ะอิศริยาสายสนั่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับด็อกเตอร์คนใหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
่
เย้
ใครจะคิดว่านางเอกสาวสวยวันนี้นะคะ โอ้โห ขยันเรียน เอาจริงๆแล้วเป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
เป็นสิ่งที่เราคาดหวังมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดง เคยคิดแค่ว่าเราอยากเรียน
อืม
เรามีความสุขกับการเรียน เมื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสเราก็ทำอย่างที่เราต้องการค่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องของการทำงานก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
จากนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ กลายเป็นผู้จัดมือทองเลยนะ ต้องเรียกอย่างนี้เลย
ค่ะ
วันนี้เป็นผู้จัดไปแล้วกี่เรื่องคะ
ค่ะ ปัจจุบันเป็นเรื่องที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ <laughs> รวดเร็วนะคะยังคิดแบบว่า
ว้าวไม่ธรรมดา
เอ้า เราเพิ่งแป๊บๆผ่านมา สิบเอ็ด เรื่องแล้วอะค่ะเจ็ด
โอ้โห
ปีกว่าค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ แสดงว่าจะต้องมีเทคนิคมีเคล็ดลับในการทำงาน
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของทั้งผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสรวมทั้งแฟนละครด้วย
ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะคิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนโชคดีได้โอกาสจากผู้ใหญ่ แล้วเวลาละคร
อืม
on air ปุ๊บก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี
พอถึงตรงนี้แล้วอยากให้เล่าให้แฟนๆวาไรตี้สี่ภาคฟังหน่อยว่าคำว่าผู้จัดละครมีหน้าที่บทบาทยังไง
ค่ะ ผู้จัดก็คือเราก็จะมีไอเดียในหัวว่าเราอยากทำ เอ่อ นิยายเรื่องนี้สร้างมาเป็นละคร เราก็จะนำเสนอช่องสถานีนะคะ
ค่ะ
พอสถานีอนุมัติก็มาฟอร์มทีมทั้งหมด เลือกนักแสดง คนเขียนบท ผู้กำกับ ผู้ช่วยทุกอย่างค่ะ
อ่าก็คือเป็นเจ้าของกองละครว่าอย่างนั้นภาษาง่ายๆ
<laughs> ค่ะ ก็ ก็ดูแลกองละครทั้งหมดค่ะ
เสน่ห์ของการเป็นผู้จัดละครคืออะไรคะ
เราได้สานฝันของเราว่าเฮ้ยเราอยากอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกเรามองภาพนักแสดงคนนี้อยากให้คนนี้เล่นแล้วเราได้ถ่ายทอดตัวหนังสือตรงนี้ออกมาเป็นภาพอะค่ะมันมันมีความสุขที่สุดแล้วค่ะอย่างแรกเราต้องชอบก่อน
อืม อืม
เพราะว่าเราเป็นคนอ่านถ้าเราอ่านแล้วเราไม่ชอบไม่ตื่นเต้นที่ได้ทำเราก็คงไม่ไปต่อ
อืม อืม ค่ะ
เราชอบคนเดียวก็ไม่พอช่องก็ต้องชอบด้วย
อืม
ทีมงานต่างๆก็ต้องหารือกันว่า สิ่งที่พวกเราชอบเนี้ยคนดูเขาชอบด้วยหรือเปล่าเพราะเราทำให้คนดูเขามีความสุขเป็นหลัก
อืม องค์ประกอบของการเป็นละครเรื่องหนึ่งต้องมีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนมันก็จะเป็นเอ่อ planning จะทำเรื่องอะไรเสนอช่องเตรียมทีมงานเสร็จปุ๊บ วางแล้วว่าเราจะถ่ายเมื่อไหร่ pre-production ไปดู
ค่ะ
location เอา
ไปเลือกสถานที่อ่ะอย่างสถานที่ตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ย
เลือกสถานที่ ค่ะเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่บ้านของด็อกเตอร์เอ๊ะนะคะแต่ว่าเป็นในกองละคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ค่ะกองละครเวลาอาฆาตละครเรื่องนี้เป็นยุคประมาณปี
อ่า
สองพันห้าร้อย นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นไม้
อืม อืม
ดูซิว่าที่ไหนที่ทำทำงานได้และเข้ากับเรื่องราวการ fitting โปสเตอร์รูปที่ปล่อยไปเชื่อไหมคะว่าเวลาที่ fitting อ่ะเราจะปล่อยรูปไปแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ รูปแต่ในการถ่ายทำเอใช้ทั้งหมด
อืม
ห้า ทีมถ่าย
โอ้โห
และรูปเนี่ยประมาณเกือบ สองพัน รูป
โอ้โห เรียกว่าละครแต่ละเรื่องกว่าจะออกมาหน้าจอให้เราได้ชมกัน ต้องผ่านกระบวนการมากมาย และต้องใช้ความพยายามอย่างสูง และที่สำคัญเราได้เห็นความรักในการทำงานของคนเบื้องหลังอย่างแท้จริงค่ะ
ตลกมากตอนเป็นผู้จัดเรื่องแรกค่ะพี่ปอมันมีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเราอะรับมือกับปัญหาได้ไม่ค่อยดีแล้วก็เครียด
อืม อืม
เพราะว่าวันที่สามของการถ่ายทำมันต้องยกกอง แล้วเราใจสั่นเราใจเสียเราคิดว่ายกกองแต่วันที่สามเราคงไม่เหมาะแล้ววันนั้นอะเราก็มานั่งคุยกันกับคุณแม่แม่ก็ถามว่า ไม่โอเคไหมคือแบบให้เลือกที่จะไปต่อหรือหยุดแค่เรื่องนี้สุดท้ายเราก็คิดว่าเฮ้ยปัญหามันก็ผ่านมาได้
เป็นเพราะว่าเรามีเกราะป้องกันทางใจทางความคิดเยอะตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่า
ก็มีส่วนใช่ตอนที่เอ๊เป็นผู้จัดเรื่องแรกๆเอ๊ยังอายุไม่ถึงสามสิบเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันมันไม่เป็นอย่างนี้อย่างที่ใจเราต้องการนิสัยเอ๊เป็นคนที่เวลาเสียใจหรือ เจออะไรมาก่อนก่อนจะเจอเอ๊จะกลัวแต่เมื่อเอ๊เจอปุ๊บเอ๊วิ่งสู้ฟัดเลยค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบหนีปัญหาค่ะพี่ปออะไรมาก็ค่อยๆแก้กันไปจะไม่แบบว่า
อืม
หายไปและทิ้งทุ่นให้คนอื่นไม่ใช่นิสัยเลยค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จของด็อกเตอร์เอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไร
ความสำเร็จของคนแต่ละคนเขาก็วัดไม่เหมือนกันนะเอ๊ก็ดีใจเวลาคนบอกว่าเอ๊ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังมีอะไรที่เราก็ต้องแก้ไขอีกเราก็เอาทุกคำพูดคำติชมมานั่งดูว่า
อืม
สิ่งที่เขาชมเขาชมเพราะอะไรบางทีอะเราได้รับเสียงชมไม่เยอะบางทีเราก็จะรู้สึกดีแล้วแต่ ถ้าเราทำต่อไปมันอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราก็ควรที่จะเปิดรับคำติสิ่งที่เขาว่าอะไรที่มันไม่ดีก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ
อา อืม ฟังแบบนี้ต้องใช้พลังเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จัดสรรเวลาบริหารเวลาบริหารความคิดจิตใจเรายังไงให้ลงตัวแล้วเกิดความสมดุลได้
ค่ะ ก่อนที่มันจะสมดุลได้มันก็เคยไม่สมดุลมาก่อนช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าโหมันหนักมากก็คือช่วงเรียนปริญญาเอกปีหนึ่งค่ะต้องเรียน
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วเราจะทำยังไงล่ะแต่โชคดีว่าเราได้ทีมที่ดีนะคะเราก็ไปเรียนก่อนออกมาจากห้องเรียนปุ๊บเราก็มากองได้กองเลิกถึงสี่ทุ่มเราก็นัดประชุมกับทีมในวันที่เราว่างแล้วก็แบ่งเวลาหลายคนบอกว่าเรียนปริญญาเอกแบบว่าแล้วทำงานอะไรเงี้ยเอ๊บอกว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
เหนื่อยมากไหมเหนื่อยมากแต่วันนี้มันลืมความเหนื่อยไปแล้วเพราะว่าเราทำได้แล้วอะ เอ๊ะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะรับได้ทุกอย่างเหมือนเรารักใครอะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเรารับได้ทุกอย่างและเราพร้อมที่จะแก้ไปกับเขา
เพราะว่า พอมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นด็อกเตอร์สมใจแล้วความเป็นอาจารย์ในการต่อยอดแบ่งปันสู่สังคมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเอ๊ะไม่สามารถเป็นอาจารย์ประจำได้แต่อาจารย์พิเศษค่ะวิทยากรที่ไหนเชิญมาเอ๊ะไปเลยนะคะเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะอยากตอบแทนอะไรแล้วถ้าความรู้ของเอ๊ะมันเป็นประโยชน์อะเอ๊ะเต็มที่มากคือแบบเชิญมาเลยได้เลยถ้าแบบไม่ติดอะไรหรือไม่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเนี่ยเอ๊ะไปให้ได้เสมอค่ะ
โอ้ย ฟังด็อกเตอร์เอ๊ะเล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังจนกลายเป็นผู้จัดตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการเป็นนักเขียน
ตอนนั้นเอ๊ะเอ๊ะเรียนปริญญาตรีทางด้านกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ออก Pocket Book เรื่องผู้หญิงช่างฟ้องมันเป็นการเล่นคำฟ้องในที่นี้คือฟ้องร้องแต่จริงๆพอแบบให้มันดูแบบว่าดูไม่หนักเกินไปผู้หญิงแบบช่างฟ้องขี้ฟ้อง
อืม อ่า อ่า
คือเรารู้สึกว่าภาษากฎหมายบางทีมัน มันเข้าใจยากเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำภาษากฎหมายให้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานในวงการสื่อเราเลยสามารถที่จะแปลงภาษากฎหมายให้มันเป็นภาษาที่คนทั่วไปพูดกันได้เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้จริงๆคือไม่ต้องการให้ใครมาทำอะไรเราเพราะฉะนั้นเราถึงต้องรู้เนื้อหาในหนังสือก่อนเพื่อไม่ให้ใครมาทำอะไรเราได้ค่ะ
อืม ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
อย่างการยืมเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีอ่ะ มีคนมายืมเงินเราจำนวนมากแล้วมันไม่มีหลักฐานนะคะเราไม่สามารถฟ้องร้องเขาได้แนะนำเลยเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรชัดเจนเขียนเอาได้เลยค่ะยืมเงินวันนี้วันที่เท่าไหร่นัดจะคืนเมื่อไหร่อ่ะลงลายเซ็นอ่ะแค่นั้นนะคะ
อ่าอันนี้ อ่าซึ่งนี่แค่ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ในหนังสือผู้หญิงช่างฟ้องนี่มีเรื่องราวมากมายที่จะให้ผู้หญิงดูแลตัวเองปกป้องสิทธิของตัวเองใน
ค่ะ มีเยอะ ใช่ ใช่เพียงแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นก็จะออกมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะอาจจะต้องอัปเดต
มุมมองของด็อกเตอร์เอ๊ะที่มีต่อผู้หญิงไทยในสังคมไทยปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอรู้สึกชื่นชมค่ะรู้สึกดีที่เราได้อยู่ในสังคมที่สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเราเราเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่คุณแม่เป็น single mom อย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นคุณแม่ก็จะ
อืม
active ทำนู่นทำนี่แล้วเราก็จะคุ้นเคยว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ถึงเราจะเป็นผู้หญิงแต่เราก็ทำอะไรได้เหมือนที่ผู้ชายคนอื่นเขาทำได้
และและที่สำคัญวันนี้ก็เป็น working woman ซึ่งเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนเลย
อ่า อ่า ค่ะในมุมของเอ๊ะเวลามีคำชมอะเอ๊ะรู้สึกดีใจมากเลยนะแต่เราก็คิดว่า เราก็ทำในสิ่งที่เรามีความสุข เรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราจะทำอะไรเราก็รู้สึกว่าเราเลือกแล้วมันเหนื่อยกายนะแต่ใจเรามีความสุขเหลือเกินค่ะ
ค่ะ แล้วมีความฝันเกี่ยวกับความรักบ้างไหมคะ
จริงๆไม่เคยฝันเรื่องความรักเลยค่ะพี่ปอบ้านเราจะไม่ได้มานั่งพูดกันว่าอย่ามีแฟนนะลูกห้ามเลยจะกับเอนะคะคุณแม่ไม่พูดเพียงแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนเราก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็โอเคไหม
อา เออ อื
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็อยู่ได้ของเราอะค่ะ
ม จนถึงวันนี้นี่ก็เลยมองเรื่องของการมีคู่ชีวิตหรือความรักนี่คือเป็นมุมมองที่แตกต่าง
ค่ะ ความ ในหลายๆครั้งชีวิตเอ๊ะค่ะจะเป็นชีวิตที่ อาจจะไม่ค่อยได้เป็นเหมือนทุกคนที่เขาแบบมาตรฐานที่ว่าเรียนต้องเรียนอย่างนี้จบอย่างนี้แต่งงานอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่า
อืม
ไม่มีคือรอบข้างรับได้ในสิ่งที่เราเป็นเราก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วสาวๆหลายคนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยอุ่นใจได้เลยเพราะว่ามีเพื่อนแล้วนะ
ค่ะ
มีเพื่อน
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ คนเราจะประสบความสำเร็จหรือมีแง่คิดมุมมองอะไรก็ตามแต่มักจะต้องเกิดจากแรงบันดาลใจก่อน
ค่ะ
แรงบันดาลใจส่วนใหญ่เกิดจากอะไร
ค่ะ อยู่ที่คุณแม่ค่ะเพราะว่าอยากให้คุณแม่มีความสุขคือตั้งแต่เรื่องเรียนเป็นสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรได้คุณแม่จะไม่ใช่คนที่แบบชมแบบว่าลูกเก่งไม่ค่ะแต่ว่า
อืม อืม
แววตาเขาว่าทำให้เรารู้ว่าเขามีความสุข
อื ม ปกติแล้วแสดงความรักกับคุณแม่บ่อยไหมคะ
โอ้แบบทุกวัน
ทำยังไงบ้าง ทำยังไงบ้าง
หอมแก้มกอดไม่ทำนี่จะรู้สึกว่า
โอ้
เราลืมอะไรไปอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเราผูกพันกันค่ะพี่เราก็ไม่ได้ความเป็นผู้หญิงมันแสดงออกได้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ว่าหลายคนเขาเขิน ต้องเริ่มต้นยังไงดี แนะนำหน่อย
อืมถ้าคนที่ไม่เคยทำแรกๆอาจจะสัมผัสก่อนเอ้ว่าสิ่งที่สัมผัสเนี่ย คนที่รักเวลาสัมผัสมันมันมีคุณค่ามหาศาลค่ะพี่แบบ
อืม
เวลาเราเหนื่อยอะไรแค่จับเนี่ยแบบซึ้งแล้วแรกๆมาอาจจะแบบเกร็งๆกันบ้างแต่เอ้ว่าทำไปบ่อยเดี๋ยวชิน
ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆเลยนะคะแล้วปกติแล้วเนี่ยแบ่งเวลาสำหรับการทำงานกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมธรรมะเข้าวัดเข้าวายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเอ๊จะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดก็คือเข้าไปไหว้พระเสร็จก็ไปให้อาหารปลาพระเอมีหลานใช่ไหมคะเอ๊ก็รู้สึกว่าอยากปลูกฝังให้เขาแบบว่าเอ่ออยู่กับธรรมชาติรู้สึกว่าเข้าวัดเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยอะค่ะพี่แล้วก็มี
เออ ค่ะ อืม
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเราส่วนในเรื่องของปฏิบัติธรรมอาจจะปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะทำให้เราเข้าใกล้แบบสิ่งที่สงบจริงๆอะ
อืม นิยามของผู้หญิงที่ชื่ออิศริยาสายสนั่นค่ะ
เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูแบบว่าดูนิ่งๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็ดูบางมุมก็หลายๆคนก็จะติดภาพของความที่เล่นละครที่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเอ๊ว่าลึกๆเอ๊เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วเราเป็นนักสู้มากๆเรารู้ว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราพร้อมที่จะแก้แล้วมันผลออกมาเป็นยังไงถ้าเราแก้ด้วยตัวของเราเองเรารับได้ทุกอย่างค่ะมันก็เลยจะไม่กลัวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือตัวตนของนักสู้ตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหญิงร่างเล็กบอบบางแต่หัวใจยิ่งใหญ่มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังอยู่ภายในพลังชีวิตความคิดและสติปัญญา
ค่ะ
และทั้งหมดนี้จากใจบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เราภาคภูมิใจ ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
และทั้งหมดนี้คุณเอ๊ะได้สะท้อนให้เราได้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนต่างแสวงหาความสุขและความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ชื่อเสียงหรือความรัก ล้วนแล้วแต่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ส่วนใครจะได้ดังที่หวังบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละบุคคล อันเกี่ยวเนื่องกับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวและสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่วัยเยาว์ ซึ่งส่งผลต่อความคิดจิตใจ และแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างยิ่งและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของด็อกเตอร์เอ๊ะที่มาสร้างมุมมองให้กับเราได้พิจารณาเพื่อหาสูตรสำเร็จให้กับตัวเอง เพื่อการมีชีวิตที่มีความสุข สำเร็จและสมดุล ขอชื่นชมยกย่องบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่น กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ปอจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ ภายในห้องแห่งนี้มีความรู้มากมายให้เราได้ศึกษา มีเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ รวมถึงปรากฏการณ์เกาะความร้อน ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละจุดแต่ละโซนนั้นเนี่ยมีความรู้มากมายให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่มาที่ไปของการสร้างศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท.ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ยังทำให้เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของการสร้างศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท.อีกด้วยค่ะ และตอนนี้ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ เมนูสี่ภาคในวันนี้เป็นเมนูครบเครื่องสมุนไพรเพื่อสุขภาพจากร้านแม่พิมพ์ปลาเผาจังหวัดสุรินทร์ ปลานิลทรงเครื่อง ส่วนประกอบมีดังนี้ ปลานิล วุ้นเส้น หอมแดง รากผักชี ข่า ตะไคร้ กระเทียม กระชาย พริกแดงจินดา ผักกาดขาว กะหล่ำปลี ต้นหอม แครอท ขึ้นช่าย ผักชี เห็ดหูหนู มาการีน น้ำซุปกระดูกหมู น้ำกระเทียมดอง ซอสพริก ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการนำพริกแดงจินดา หอมแดง ข่า กระเทียมและตะไคร้มาโขลกให้พอหยาบ จากนั้นเติมกระชายลงไป โขลกอีกเพียงเล็กน้อย นำซอสหอยนางรม ซอสปรุงอาหาร น้ำจิ้มไก่ ซอสพริก น้ำกระเทียมดอง น้ำซุปกระดูกหมู มาคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพร เราก็จะได้น้ำซอสเตรียมรอไว้ค่ะ จากนั้นก็นำรากผักชียัดลงไปในตัวปลานิลและหมักด้วยซีอิ๊วขาวจนทั่วทั้งเนื้อปลา และมาถึงขั้นตอนการย่าง นำมาการีนทาลงบนแผ่นฟอยล์พอประมาณ จากนั้นนำกะหล่ำปลีผักกาดขาวมารองตัวปลานิล เทน้ำซอสที่เตรียมไว้ลงบนตัวปลาจนฉ่ำ โรยด้วยต้นหอมขึ้นช่าย แครอท เห็ดหูหนู และวุ้นเส้น ราดน้ำซอสอีกครั้ง แล้วนำไปย่าง โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จัดใส่จาน โรยด้วยผักชี เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนอิ่มอร่อยทั้งครอบครัวกับปลานิลทรงเครื่อง ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวให้ได้ค่ะที่นี่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท ซึ่งเปิดรอรับท่านผู้ชมทุกๆวันเว้นวันจันทร์วันเดียวตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ